สวัสดีค่ะทุกคน เดี๋ยวมื้อนี้แม่ตู้สิพามาทอดอาหารกินเล่นนะคะ เป็นเต้าหู้นะคะ มาทอดง่ายๆเลยค่ะ แซ่บดีพี่น้อง ลองเฮ็ดเบิ่งเด้อ อ่า เดี๋ยวมาทอดกัน จะหั่นเอ่อแบบใดก็แล้วแต่พี่น้องพี่น้าเนาะค่ะเนาะ ตามสบายเลยจ้ะ ลางคนจะหั่นเป็นเอ่อแบบอื่นก็ได้ นี่ค่ะ หรือว่าจั่งซี้ก็ได้เนาะ เป็นอาหารกินเล่นนะคะ จ้าแบบนี้ อันนี้มันก็ไม่ค่อยงามแต่ไม่เป็นไร มันเป็นตรงก้นมันอาจจะพี่น้อง อ่ะ เทคนิคหลักๆเลยค่ะพี่น้อง เดี๋ยวมาเบิ่งกัน เพราะว่าถ้าสิทอดเต้าหู้ไปเลยมันจะจืดจนเกินไปนะคะ จ้าง่ายๆเลยค่ะ นี่เขาจะเอาซอสปรุงรสโรย นิดๆหน่อยๆนะคะ ไม่ต้องไม่ต้องเยอะ เพราะว่าอีหยัง ถ้าทอดอย่างเดียวมันจะจืดค่ะพี่น้อง มันจะจืดนะคะ แม่ตู่ลองเฮ็ดมาแล้ว ใส่จักพอพอมีรสค่ะ นี่ค่ะ เนาะ ใส่พอมีรสแบบนั้น เฮากะสิทอดไปเลยก็ได้ หรือเอามาชุบแป้ง แบบนี้นะคะ อ่า ชุบแป้งไว้ แล้วน้ำมันมันก็สิบ่เข้าไปในโตฟูในเต้าหู้เฮาจนเกินไปเนาะพี่น้อง ชุบแบบแห้งเลยก็ได้ค่ะ นี่แบบแห้งแบบนี้นะ เฮ็ดให้เบิดเด้อ อ่า เดี๋ยว เดี๋ยวสิทอดแล้วก็มาเบิ่งวิธีการทำน้ำจิ้มง่ายๆ เฮาใส่อยู่ในร้านได้เลย แต่มีวิธีสิดัดแปลงจักเล็กจักน้อยนะคะพี่น้อง ถึงจะเป็นเต้าหู้อาหารเพื่อสุขภาพเฮาก็มาเฮ็ดเป็นของกินเล่นได้ค่ะ อ่า หรือลางคนเพิ่นก็จะเอาไปแกงเนาะ ลางคนเพิ่นกินเจเนาะ เพิ่นก็เอาไปแกง ก็ได้ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นอาหารกินเล่น ขาย ลางลางหม้องเพิ่นก็มีขายเด้เต้าหู้ทอดเนาะ นี่ค่ะก็ก็เรียบร้อยนะ ประมาณนี้ค่ะพี่น้อง ประมาณนี้ค่ะ เดี๋ยวเราเอาไปทอดกันพี่น้อง เดี๋ยวเอามาทอดกันแล้วก็มาเบิ่งกันนะคะ ค่ะ เดี๋ยวเราจะมาทอด เรียงลงไป เรียงลงไปนะคะ เรียงให้เต็มถาดค่ะ เต็มตะแกรงพยายามเรียงแบบนี้นะคะ หรือผู้ใดสิทอดไปน้ำกันเลยก็ได้ค่ะ แต่มื้อนี้แม่ติดตู้จะเรียงนะคะ ทอดให้เหลืองนะคะพี่น้อง บ่ต้องบ่ต้องให้กรอบแห้งดอก เอาแค่เหลืองค่ะ เอาพอสุกจ้า ทอดพอสุก เป็นอาหารที่ที่ทำบ่ยุ่งยากจ้า แล้วก็แซ่บพร้อมค่ะ แต่ไม่ควรจะกินบ่อยนะคะ เพราะมันแสบค่ะ ทอดแค่พอเหลือง แค่พอสุกจ้ะ มากินกับน้ำจิ้มเปรี้ยวหวาน หรือว่าจะกินกับน้ำจิ้มเอ่อเผือกทอดนะคะ แต่มื้อนี้แม่ตู้สิเสนอว่าเป็นน้ำจิ้มเปรี้ยวหวาน เพราะว่าน้ำจิ้มเผือกทอดมันทอดแบบบ้านเฮานะแม่ตู้บ่ได้เฮ็ดจ้ะ เอาเท่าที่มีเนาะ อ่า บ่ต้องทอดโดนค่ะ ทอดพอเหลืองกับหูเลย ทอดพอเหลืองนะคะ เน้นระยำจ้ะ โอเคจ้ะได้แล้ว ฮัลโหล You have to clean your hand first. Thank you. นี่ค่ะ ทอดพอเหลืองแล้วก็เข้ากับมาตักเสิร์ฟเลยจ้ะ ถ้วยเฮาก็จัดจัดไว้แล้วเนาะค่ะพี่น้อง แล้วก็มาวางใส่ แม่ตู้บ่ขอเลี้ยงเด้อค่ะ มากพิธี <laughs> กินเอง กองโลดพี่น้อง กองลงไปเลย
Ist das noch schärfer, oder?
Scharf ja
Ist noch scharf.
Scharf genug.
Welche die da oder die da?
Bitte lesen Sie äh, neben lesen. Ja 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 โอเคจ้ะเดี๋ยวมาลูกค้ามาแล้วหลังทอดแล้วเฮากะจัดใส่จานแบบนี้นะคะ สะเดิบไล่เลย อีกหนึ่งเทคนิคแม่ตู้จะกินกับน้ำจิ้มเปรี้ยวหวานนะคะ อ่า อารมณ์นี้อารมณ์นี้พี่น้อง อารมณ์นี้ แล้วก็อีกหนึ่งเทคนิค ให้ใส่ถั่วลิสงลงไป นี่ค่ะ หรือเพื่อนๆท่านใดอยากเอาไปบุบในจักหน่อยก็ได้นะคะ เอาไปบุบแล้วก็มาโรยลงไป แต่แม่ตู้ชอบแบบนี้ค่ะ เดี๋ยวมากินกันค่ะ นี่ยามนั้นเฮาก็ใส่อัน อันนี้แน่จักหน่อยจ้ะนะคะกันนี่แน่จักหน่อยพะนาอันผักซี่จ้ะผักซี่ นี่จ้ะพี่น้องลองไปเฮ็ดเบิ่งเนาะค่ะเนาะซึ่งแม่ตู้คิดว่าหลายๆคนก็อาจสิชอบแน่หรือจั่งใดก็เคยกินกันมาบ้างแล้ว นี่คือน้ำจิ้มนะคะ น้ำจิ้มเปรี้ยวหวานที่แม่ตู้เอาใส่ใส่ลงไป บักถั่วคันผู้ใดสิทุบก็คือทุบถ้าแม่ตู้บ่ทุบแม่ตู้บ่มักทุบก็เลยใส่แบบนี้มันสิได้หยำนำนะคะพี่น้อง แล้วแต่มักเนาะพี่น้องเนาะลองเฮ็ดเบิ่งค่ะ มาเด้อพี่น้องเอ้ยนี่จ้ะเต้าหู้ทอดของเฮาขอยกถ้วยเด้อค่ะพี่น้อง มาเด้อค่ะแซ่บดีเอากินกับแตงพริกชี้ฟ้า กินได้บ่เผ็ดเลยนี่อืมว่าบ่เผ็ดเผ็ดเติบอยู่เออเต้าหู้ขอยกถ้วยใส่มันแข็งๆเลยลูกค้าบ่มีเหรอเออพริกสีจิ้มอันนี้พริกชี้ฟ้าข้าวแตง โอ้ เจริญอาหารมาก แม่ตู้ <laughs> แม่ตู้เจริญอาหารมากเลย อืม มาเด้อพี่น้องเลย อีกตอนหนึ่ง ก่อนสิไปไล่ มื้ออื่นแม่ตู้หยุดงานอีสเตอร์ ตอนแรกว่าจะหยุดพอบ่หยุด อืม ผักซี่ครับ กล้ามัน ว่าสิเศร้าเลยได้ไหม ว่าสิเศร้าอีกมันละแสบนะ เดี๋ยวนึง <laughs> กินแบบสะดวก มาพริก อืม สุขของการได้กิน อิ่มแล้วพี่น้องเลย เดี๋ยวมาพอกันไหมแล้วพี่น้องเอ้ยหาเบื้องหน้าตั้ง <laughs> เดี๋ยวมาพอกันไหมพี่น้อง คิดฮอดบ่สุขทุกคนลองเฮ็ดเบิ่งเนาะ ง่ายๆค่ะเต้าหู้เสือมา ใส่พริกเปรี้ยวหวาน แล้วก็ผักซี่กับไอ้ บักถั่ว ยังสิบอก เป็นหยังถึงสิต้อง เอาซอยยามาใส่เพื่อที่จะให้มันมีรสชาติหน่อยเพราะว่าเต้าหู้บ่มีรสชาติเลยถึงเฮาสิเอามากินกับน้ำจิ้ม มันก็ให้มันมีรสเค็มหน่อยๆนี่หรือผู้ใดบ่มักก็บ่ต้องใส่นะคะเดี๋ยวมาพบกันใหม่ค่ะสวัสดีค่ะ